ขอบคุณนะคะ คุณทำได้ยังไงอะ
ในตอนเช้า คุณจะออกมาวิ่งเวลา9โมงจนถึง10โมง แล้วรถคันนี้ ก็จะขับผ่านตรงนี้เวลา9โมง24นาทีในตอนเช้า แต่ในขณะเดียวกันเนี่ย สามีคุณนอกใจ นอนอยู่ที่บ้านกับสาวสวยคนนั้น
ที่รักคุณอยู่ไหนอะ
ที่รักเองเหรอ
แล้วทำไมคุณต้องใส่เสื้อคลุมด้วยอะ
ผมแค่จะไปอาบน้ำเอง
อาบน้ำเหรอ
ใช่มีอะไรหรือเปล่า ที่รัก
นี่
ที่รักเดี๋ยวก่อน
ผู้หญิงคนนั้นอยู่ที่ไหน
นี่คุณพูดอะไรที่รัก
หรือว่า อยู่ตรงนี้
นี่มันอะไรกันที่รัก
ก็แค่
ที่รักอย่าเปิดนาฬิกา
นี่เหรอ
ที่จริงผมตั้งใจจะเซอร์ไพรส์คุณในวันคริสต์มาสน่ะ
บ้าเอ้ยชอบแกล้งชาวบ้านไปทั่ว
คุณพูดอะไรอ่ะ
อ๋อ ขอโทษนะที่รัก ฉันคิดว่าคุณนอกใจฉันน่ะ
เป็นไปไม่ได้หรอกที่รัก
ก็นั่นสินะ
ที่รัก ผมเป็นของคุณคนเดียวนะ
งั้นฉันออกไปวิ่งต่อก่อนนะสมองฉันจะได้โล่งๆจะได้ไม่ต้องจับผิดคุณอะ
ผมจะรอคุณที่บ้านนะ
ได้ค่ะ
โอ้ย
เมียคุณไปหรือยังอะ
ไปแล้วจ้า
นี่คุณมันสนุกมากใช่ไหมที่แกล้งชาวบ้านเขาไปทั่วเนี่ยคุณรู้ไหมมันทำให้ครอบครัวคนอื่นพังได้เลยนะ
ผมแค่ทำให้คุณเนี่ยมองเห็นความจริงที่คุณมองไม่เห็นแค่นั้นเอง หรือคุณจะเลือกมองมันไม่เห็นก็แค่นั้น
ไปตายซะทั้งคุณแล้วก็ความจริงของคุณเนี่ย
เดี๋ยวก่อน ตั้งแต่นี้ไปเนี่ย คุณจะหนีความจริงไม่พ้น แล้วคุณเนี่ย ก็จะเห็นความจริง จากสายตาคนอื่น
บ้า ไม่อร่อยเหรอ
เปล่า ก็กินได้
ตาของคุณ
อะไรเหรอทุกอย่างก็ปกติดีนี่อาหารก็อร่อยผมแค่ไม่ค่อยหิวอะ
ไหนคุณลองพูด2 บวก 2 เท่ากับ 5หน่อยสิ
ฮะ
พูดสิ
ก็ได้ก็ได้2 บวก 2เท่ากับ5
ระหว่างที่ฉันออกไปวิ่งตอนเช้าทุกวันเนี่ยคุณแอบไปอยู่กับผู้หญิงคนอื่นมาใช่ไหม
คุณพูดบ้าอะไรของคุณเนี่ยผมไม่มีทางนอกใจคุณอยู่แล้ว โอ๊ย
โกหกสายตาของคุณเนี่ยมันบอกว่าคุณโกหกฉัน
ผมบอกแล้วผมไม่ได้นอกใจคุณ เฮ้ย นี่คุณบ้าเหรอบิว ก็ได้ผมยอมรับก็ได้ ว่าผมรู้มาสักพักแล้ว ว่าคุณรู้ว่าผมนอกใจคุณ ผมควรเป็นคนที่เดินออกไปตั้งนานแล้ว
คุณพูดบ้าอะไรเนี่ยคุณจะทิ้งฉันไปทั้งๆที่เราผ่านอะไรกันมาตั้งเยอะตั้งแยะเนี่ยนะแล้วฉันก็รักคุณมากด้วย
ตาของคุณ
ทำไม
ไหนคุณลองพูดอีกทีดิ
ฉันรักคุณมาก
ดูเหมือนว่า จะไม่ใช่แค่ผมนะ ที่พูดโกหก
นั่นแหละครับเป็นสาเหตุอะที่ผมชอบหนังเรื่อง Lady Player One มากเลยนะครับ
บังเอิญมากเลยนะคะ Lady Player One เนี่ยเป็นหนังที่ฉันชอบมากที่สุดเลยค่ะ
งั้น ถ้าว่างๆผมชวนคุณไปดูหนังได้ไหมครับ เออ พอดีพรุ่งนี้ผมก็ว่างนะครับ
อย่าชวนฉันเล่นๆนะ
ผมอะจริงใจและจริงจังอยู่แล้วครับ
งั้นก็ได้
นี้แต่งตัวสวยนะครับ เฮ้ยนายทำอะไรอ่ะ
ดูเหมือนว่าคุณกำลังทำความรู้จักกับภรรยาผมอยู่นะครับ
อดีตภรรยาค่ะ
ก็เรายังไม่ได้หย่ากันเลยนี่
ไปนั่งที่อื่นไป
คุณอยากรู้ไหมว่าทำไมเราถึงเลิกกัน
ใส่หัวไปซะ
ก็เพราะว่าเขาโกหก โกหกมาตลอด ตาของเขาจะแดงตอนที่เขาโกหก คุณลองทำให้เขาดูหน่อยสิ
เฮ้ย เอามือของนายออกจากผู้หญิงคนนี้นะ
ก็ได้ก็ได้ไม่แตะก็ได้ คุณลองพิสูจน์สิเพราะที่ผมพูดไม่ใช่ความจริง
มันไม่ใช่ความจริงนะ
เขาพูดเรื่องจริงเหรอ
บอกไปดิ ว่าที่คุณมาคบกับไอ้หนุ่มบาร์เทนเดอร์นี่เล่นๆหลังจากเราเพิ่งเลิกกัน
มันไม่ใช่อย่างนั้นนะนัทเชื่อบิวสิ
<laughs> ขอให้สนุกกันล่ะ <laughs>
ฟังฉันนะฉันอธิบายได้
ไม่เป็นไรอ่ะ คุณไม่ต้องอธิบายอะไรหรอก ผมอ่ะไม่อยากฟังคำโกหกของคุณเพิ่มแล้ว
ทำให้ตาฉันกลับมาเป็นเหมือนเดิมเดี๋ยวนี้นะ
ต้องขอโทษด้วยนะครับ แต่ตาของคุณเนี่ย มันจะเป็นแบบนี้ตลอดไป
นี่คุณแล้วฉันควรจะทำยังไงดีอะคุณรู้ไหมว่าตอนนี้มันไม่มีใครอยากคบกับฉันสักคนเลยอะ
คุณ ความจริงทุกอย่างเนี่ย มันขึ้นอยู่กับคุณนะ ก่อนอื่นเลยเนี่ย คุณต้องเลิกโกหกตัวเอง แล้วก็เลิกโกหกคนอื่นๆ คุณทำมาได้ไหมล่ะ
ฉันโกหกคุณ ฉันไม่เคยดูหนังเรื่อง Ready Player One นั่นแหละความจริง แต่ฉันชอบคุณ ฉันมีความสุขมากเวลาที่อยู่กับคุณ และฉันก็อยากรู้จักคุณมากกว่านี้ด้วย ตอนนี้ตาฉันยังเป็นสีแดงอยู่หรือเปล่า
ก็ยังเป็นสีอยู่นะ แต่เป็นสีแห่งความจริงใจอะ